สวัสดีครับผมแตงอีซูซุอยุธยาครับผมวันนี้นะครับเลิกดีแล้วผมปล่อยรถสองคันเลยครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับลูกค้ากันครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
พี่ซื้อรถรุ่นอะไรครับวันนี้
ISUZU ค่ะ
ISUZU นะพี่นะพี่ชื่ออะไรมาจากไหนวันนี้แนะนำตัวหน่อย
จ้ะ อรชรวงจันทร์ค่ะ
อรชรวงจันทร์เนอะอยู่อยู่จังหวัดอะไรครับพี่
จ้ะ อยู่จังหวัดอยุธยาค่ะ
อยุธยาวันนี้เอารถรุ่นไหนพี่วันนี้
จ้ะ ISUZU แคปค่ะ
แคปเนอะแคปเตี้ยพอได้ครับพี่แล้วพี่ประกอบอาชีพอะไรครับพี่กุ้งแนะนำขายกาแฟ
จ้ะ แคปเตี้ยค่ะ ค้าขายกาแฟค่ะ จ้ะ
เป็นยังไงเป็นร้านหรือเป็นรถยังไง
เป็นรถเป็นรถซาเล้งเราล่ะ
รถซาเล้งก็ออกได้นะโอเคพี่ก็อุปกรณ์ตกแต่งเรียบร้อยดี
ออกได้ค่ะ จ้ะ
โอเคพี่กุ้งเดี๋ยวผมไม่รบกวนแล้วอยากฝากให้พี่กุ้งบอกเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงเผื่อมีใครสนใจแนะนำมาซื้อรถกับแตงหน่อยฮะ
จ้าจ้ะ
แต่บริการอะไรเป็นไงพี่
บริการดีค่ะน้องแตงบริการดีมากนะคะ จ้า
ครับครับพี่โอเคก่อนไปนะพี่ขอให้พี่กุ้งนะแฟนนะผมครอบครัวร่ำรวยเฮงๆนะพี่นะ
จ้า
ค้าขายเจริญปังๆเลยพี่นะ
จ้า
โอเคเว้ยก่อนก่อนไปนะพี่ก็อยากฝากเพื่อนๆทางบ้านนะครับเผื่อมีใครสนใจนะครับก็แนะนำ อ่าสนใจอีซูซุป้ายแดงครับแนะนำมาซื้อกับแตงนะครับสอบถามก่อนได้นะครับผมถ้าไงวันนี้ผมลาไปก่อนขอบคุณมากพี่กุ้ง
จ้า
สวัสดีครับ
เดี๋ยวจะมาเอาอีกคันหนึ่งนะคะน้องแตงบริการดีเยี่ยม
โอเค ครับพี่ขอบคุณครับรับไปแล้วครับผมวันนี้นะครับแคปเตี้ย หนึ่งจุดเก้า แอล ดี เอ สีขาวนะครับผมขอบคุณพี่กุ้งมากๆเลยนะครับอาชีพขายกาแฟสดก็ออกได้นะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลยครับผมแตงอีซูซุอยุธยานะครับบ๊ายบาย